5.2 ลิตร V10 NA 6.2 ลิตร V12 NA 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 พี่ต้นและ NA คืออะไร บางคนก็ไม่รู้เรื่องนี้แล้ววันนี้ผมเลยต้องมาทำคลิปนี้ครับ NA คืออะไรครับ NA นะครับ ย่อมาจากคำว่า Naturally Aspirated Engine สำเนียงได้ไหมครับ <laughs> โอเค ก็ต้องบอกว่าถ้าแปลเป็นไทยนะฮะก็คือเครื่องยนต์ที่หายใจเองโดยธรรมชาติ เอ๊ะ ธรรมชาติคืออะไร ปกติเครื่องยนต์ก็คือมีการดูดอัดระเบิดคาย การอัดอากาศตรงเนี้ยมันเกิดจากลูกสูบเนี่ยแหละที่ดูดอากาศเข้ามาจากท่อไอดี NA เนี่ยมันก็คือใช้ลูกสูบใช้ตัวเขาเองอะดูดอากาศเข้ามาสูดหายใจเอง ไม่มีการเอาเครื่องอัดอากาศมาเป่าเข้าไป อันนี้เขาเรียกว่าเครื่อง NA ลักษณะก็คือการลากรอบเนี่ยรอบที่วิ่งขึ้นไปรอบที่สูงไปเรื่อยๆแรงม้าก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ช่วงความกว้างของรอบแบบมันก็จะยาวมากๆนะครับอาจจะลากจาก 5,000 6,000 7,000 8,000 บางคันได้ 9,000 เลย แรงม้ามันจะค่อนข้างขึ้นตามรอบไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นเครื่องเทอร์โบพอจังหวะรอบมันได้ที่เนี่ย boost มาแรงม้าก็จะขึ้นแบบสูงทันทีเลย ลองคอมเมนต์กันมานะฮะว่าชอบแบบไหน